เลือกกระบะทรายผิดแมวไม่ใช้ลูกบ้านใครชอบอึฉี่นอกกระบะทรายอย่าเพิ่งโทษเขานะคะ ให้มาดูวิธีเลือกกระบะทรายกันก่อนค่ะ คลิปนี้หมอซีนมี สี่ เทคนิคในการเลือกกระบะทรายให้น้องแมวมาฝากกันค่ะ ข้อแรกเลยคือขนาดของกระบะทรายสำคัญมาก ขนาดของกระบะทรายเนี่ยควรจะใหญ่เพียงพอนะคะ ถ้าดูตามความยาวเนี่ยควรจะยาวกว่าตัวเขาประมาณ หนึ่งจุดห้า เท่า ส่วนความกว้างเนี่ยต้องให้เขาหมุนตัวในกระบะทรายได้โดยที่ตัวไม่เลยออกมานะคะ น้องแมวจะได้รู้สึกสบายเวลาที่เข้าไปนั่งอึฉี่ในกระบะทรายค่ะ ข้อที่สอง ความสูงของกระบะทรายสำคัญมากค่ะ ในลูกแมวหรือน้องแมวที่ยังตัวเล็กๆอยู่เนี่ยถ้ากระบะสูงเกินไปเขาอาจจะปีนเข้าได้ลำบาก หรือว่าน้องแมวที่อายุเยอะแล้วเริ่มมีปัญหาเรื่องข้อกระดูกกระบะทรายที่สูงเกินไปเนี่ยก็จะทำให้เขาไม่สามารถเข้าได้เหมือนกันค่ะ ข้อที่สาม เรื่องของการใส่ทรายในกระบะค่ะ เวลาที่ใส่ทรายเนี่ยปริมาณของทรายต้องมากเพียงพอนะคะ โดยส่วนใหญ่เขาก็จะแนะนำกันอยู่ที่ความหนาประมาณ ห้าถึงเจ็ด เซนค่ะ เพื่อให้เวลาที่น้องแมวเข้าไปเนี่ยเขารู้สึกยืนได้มั่นคงไม่โคลงเคลงแล้วเวลากลบเนี่ยก็สามารถทำได้ง่ายด้วยค่ะ ที่สำคัญต้องเลือกทรายแมวที่จับตัวได้ดี เวลาเขากลบเนี่ยก็จะได้กลบง่ายแล้วก็ไม่มีฝุ่นฟุ้งกระจายด้วยค่ะ ส่วนข้อที่สี่ ข้อสุดท้ายจำนวนกระบะทรายแล้วก็ตำแหน่งการวางค่ะ เราควรจะมีกระบะทรายมากกว่าจำนวนแมวหนึ่งอันเสมอนะคะ แต่ว่าถ้ามี
หลายอัน
แล้วเอามาวางเรียงกันอันนี้ก็ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าน้องแมวเขาก็จะรู้สึกว่าอันนี้คืออยู่ในบริเวณเดียวกัน ไม่มีการแยกกันมีกลิ่นของตัวอื่นเข้ามาปน หรืออีกกรณีนึงที่เขามักจะไม่ชอบใช้กระบะทรายก็คือเอากระบะทรายเนี่ยไปวางใกล้ๆชามน้ำชามอาหารค่ะ เขาก็จะรู้สึกถึงความไม่สะอาดมีกลิ่นที่รบกวน หรืออาจจะทำให้บางทีเนี่ยไม่ยอมทานอาหารด้วยก็ได้เหมือนกันค่ะ ฟังคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมแชร์ไปให้เหล่าทาสแมวกันด้วยนะคะ แล้วที่บ้านใครลูกชอบใช้กระบะทรายแบบไหนคอมเมนต์แชร์กันไว้หน่อยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องหมอซีนเอาไว้ด้วยค่ะ